ติดตามในส่วนของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและหมอกควันกันบ้างนะคะคุณผู้ชมอย่างในจังหวัดแพร่เองค่ะก็มีการลงพื้นที่ไปติดตามการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและหมอกควันในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอหนองม่วงไข่โดยครั้งนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการสร้างความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของประชาชนค่ะ ที่ห้องประชุมอำเภอเมืองแพร่นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้ตรวจติดตามการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งไฟป่าหมอกควันภายใต้เป้าหมายจังหวัดแพร่มีคุณภาพอากาศดีไม่มีการเผาป่าและการเผาในที่โล่งเพื่อประชาชนสุขภาพดีด้วยความร่วมมือร่วมใจของประชาชนและทุกภาคส่วนนะคะโดยมีตัวชี้วัดความสำเร็จจำนวนจุดความร้อนให้ลดลง20%จำนวน PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานลดลง20%หรือไม่เกิน 53 วันค่ะพื้นที่เผาไหม้ลดลง20%จากปี
ครับ
2563 การดำเนินงานเน้นการสร้างความตระหนักและการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ค่ะ
สำหรับการแก้ไขปัญหาภัยแล้งนะครับทางด้านอำเภอเมืองแพร่ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของการก่อสร้างทำนบกระสอบทรายในแม่น้ำยม 5 แห่งด้วยกันนะครับแล้วก็ลำห้วยสาขาอีก 2 แห่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวน 3 เครื่องขุดลอกลำน้ำแม่ลายแล้วก็มีการเจาะบาดาลเตรียมพร้อมในการแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบภัยนะครับในส่วนของอำเภอหนองม่วงไข่ก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ระดับอำเภอจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งประชาสัมพันธ์เตรียมความพร้อมในการรับสถานการณ์แล้วก็มีการขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนให้ใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับแล้วก็ปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยเตรียมพร้อมทั้งกำลังพลและก็รถบรรทุกน้ำด้วยนะครับ
ค่ะก็
ช่วย